วัสดีครับยามเช้า วันนี้ผมอยู่ที่ kenarystay เราจะมารีวิววิวและก็ห้องของ kenarystay ที่สองห้องที่เช่านะครับ โอเค เราจะไปดูวิวกันก่อนนะครับ นี่ครับคือวิวข้างล่างเนาะที่เป็นชั้นล่างสุดชั้นแพนด้านะครับ เป็นชั้นใต้สุดเนาะเราก็จะได้เห็น แม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ฝั่งขวาของแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ คือเขื่อนแก่งกระจานนะครับ นี่ครับ ดูสวยมากนะครับ เป็นธรรมชาติมากเลย ครับ จะมีคนอยู่ด้วยนะแต่อาจจะไม่ถ่ายเนาะ อาจจะมีคนเขียนอยู่บนหลังคาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเนาะ นะคะ นี่ คือตอนยามเช้าจะมีที่นั่งอาหารกินอาหารข้างล่างตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำ นี่คือแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ เห็นไหมครับแม่น้ำเพชรบุรี น้ำตอนเช้าน้ำขึ้นสูงเยอะเนาะ นี่ครับน้ำขึ้นสูงเยอะเนาะ นี่ครับผมพยายามเดินลงไปเนาะ นี่ก็คือป้ายเนาะ สถานที่ส่วนบุคคลนะครับห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเนาะ <coughs> ก็ตอนเช้าอาจจะน้ำขึ้นสูงเยอะไปหน่อยเนาะ แต่ว่าก็มีแมงมุมน้ำนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแมงมุมน้ำมัน ทำร้ายคนหรือเปล่า <laughs> อากาศดีมากนะครับในแม่น้ำอาจจะที่ที่ มีคนเผาอีกฝั่งนึงนิดนึงนะครับแต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็มี ตรงแม่น้ำนะครับ เดินมาสักนิดนึงก็จะมาตอนนี้น้ำลึกเนาะ อย่าไปเล่นตอนนี้นะครับเพราะว่าน้ำลึกแล้วก็ฝนเพิ่งตก เมื่อวานนะครับ กลางคืนเนาะ นี่ครับ มีที่นั่งนะครับตรงหน้าน้ำด้วย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เก้าอี้แล้วก็มีก๊อกน้ำเนาะ เราขึ้นไป นะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนกยุงด้วยเนาะมีนกยุงด้วย จะเห็นบางตัวนะ บางตัวก็ปีนขึ้นไปบนรถผมด้วย เดี๋ยวพยายามเข้าไปใกล้ๆนกยุงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตรงนี้เข้าไปนะ นกยูงไหมครับเห็นนกยูงไหม ครับ ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าเนาะ สนามหญ้าสวยมากเลยเนาะ เป็นมุมแพนด้าอาจจะเป็นมุมอยู่ข้างล่างสุด ครับที่ต้องลงมาเนาะ มาจากชั้นบนสุดนี่คือนกยูงน่ารักมากเลยครับ ผมเห็นมีนกยูงสามตัวเนาะ เยอะมากไปกัน แล้วก็จะมีที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่นั่งกินข้าวอีกฝั่งหนึ่ง เต็มเลยครับ ใกล้ๆเลย นี่เป็น การ์เด้นเนาะเป็นการ์เด้น ดีมากครับ เนาะ นี่ครับมีป้ายเนาะ อะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้มาดูตรงนี้เนาะ มีอันนี้ด้วยครับมีนก กานำด้วยเนาะ นี่ครับมีนกตัวนี้ด้วยเนาะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง สัตว์สักเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีชิงช้า ที่นี่มีชิงช้าทั้งหมด3ที่นะครับ มีตรงนี้ที่หนึ่งตรงนู้นที่หนึ่งแล้วก็ มีแค่2ที่เนาะโอเค นี่ก็เป็นชิงช้าแหละอย่าเพิ่งนั่งตอนเช้าเพราะฝนยังตกอยู่เนาะ โอเคตรงนี้ก็เป็น สะพานไม้ไม่ใหญ่มากเนาะ เดี๋ยวลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นมุมน้ำแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ก็เป็นที่น้ำลึกนะครับ ที่นั่งเนาะ ถ้าเปียกอยู่เนาะตอนเช้า อากาศดีมากเลยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นที่น้ำลึกนิดนึง ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ มีป้ายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ นี่เต็มตาไหม เห็นไหมครับนกยูง น่ารักนะครับ เนาะไปต่อ แล้วก็จะมีป้ายอะไร เนาะก็มีที่นั่งร้อนด้วยสีขาวเนาะ ป้าย นี่มีไฟฟ้าหลังขาวด้วยเนาะ สวยมากเลยนะครับ เป็นบริเวณการ์เด้นคือตรงนี้นะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่ครับนี่ครับทุกคน มีต้นอะไร ต้นอะไรผมยังไม่ค่อยเห็นเนาะต้นนี้ ต้นอะไร ที่บอกไว้นะคะ นี่คือริเวอร์ฝั่งที่เป็นน้ำลึกเนาะ นี่ครับน้ำลึกผมพามาดูนะ นี่ครับก็จะ ไปถึงแก่งกระจานเนาะแก่งกระจานอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมครับ อากาศดีมากเลยครับ เนาะ อากาศดีมากเลยครับ จะไปดูโซนหน้านะครับ ลองพาไปดูนะครับนี่ครับคือเป็นโซนการ์เด้นนะ แล้วก็มีบ้านสองหลัง มันน่าจะโอเคนะครับแต่ เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนนะครับ แล้วจะไปเปิดคลิปชั้นบนนะครับ ชั้นเบิร์ดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ